ได้ล่างได้บนทุกงวดเลยได้พ่อแกก็ยืนอยู่นี่เด้คนแดงไม่ไม่ได้โกหกเด้ค่ะแกก็เป็นคนไปซื้อให้แม่เด้นี่
ค่ะ ค่ะ สงสัยเขาจะให้แม่คนเดียวมั้ง <laughs> พอมาลงช่องเจ๊แดงก็ไม่ค่อยถูกเนาะ
แม่ก็ไม่รู้อะเนาะคุณแดง เออทีนี้แม่ก็แม่ก็แม่แม่แม่ก็คิดอยู่โอ้ยทำไมเราให้เลขมันไม่ถูกมันก็เสียเราเนาะคนแดงว่าไหมเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าทีนี้แม่ก็เลยหยุดไงคนแดงแต่เผอิญเรามาซื้อนี่มันก็ได้ทุกงวดนะคนแดง
อืม
แม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะคนแดงว่าที่แล้วเนี่ยท่านก็ขึ้นให้ตรงๆเลยนะคุณแดงเนาะ
เขา เขาไม่อยากให้คนอื่นมั้งเนาะ
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะคุณแดง
ใช่
น้องนุ่งก็โทรมานะคุณแดงแม่ก็ให้ตัวนั้นมันตัวเดิมเลขน่ะมันตัวเดิมตัวเดิมสามงวดแล้วนะคุณแดง
อืม
เออให้คือที่ขึ้นมาไอ้เก้าสองเจ็ดนั้นตรงๆเลยนะคุณแดงน่ะนะ
ใช่ไหม
แม่ก็ให้เขาก็ไม่
เฮ้ยดวงเจ๊แดงยิ่งไม่มีจะทำยังไงแม่ ดวงดวงไม่เปิดเลยการเงินไม่ดีเลย
ฮะ
การเงินไม่เข้า ได้ก็เท่าทุน ได้ก็คืนไป
อ๋อเหรอฮะคุณแดงที่งวดนี้ก็มาตัวเก่าเลยค่ะคุณแดง
ทำยังไงดี ใช่ไหมแม่
ตัวที่มันออกเนี่ยมันมีมีอยู่สี่ตัวเท่านั้นแหละคุณแดง เลขเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีเก้าศูนย์สองเจ็ดนี่แหละคุณแดงมีอยู่แค่นี้แหละคุณแดงเลข
มีเก้ามีศูนย์มีสองมีเจ็ดสี่ตัวไหมแม่
ค่ามุมเทาแล้วก็ถ้าถ้านั้นก็จะมีสองห้าแค่นั้นแหละคุณแดง
อืม
สองห้าแล้วก็กันเอาไว้ฮะมาแค่นั้นแหละคุณแดงเรียกงวดนี้นะแต่แม่ชอบศูนย์เก้านะคุณแดงงวดนี้
ศูนย์เก้านะเออคนให้มาเยอะโดยเฉพาะหวยลาววันนี้นะศูนย์เก้ามา
นะ เอา มาวันไหนอีก
วันนี้แหละ <laughs> เลขลาวเลขลาว
เอา เออคุณแดงเลขของแม่ถ้าแม่ไม่ชอบตัวไหนมันจะออกเลขลาวเลยเนี่ยคุณแดงไม่สังเกตแต่แม่ไม่เคยซื้อลาวนะ
นะ
มีแต่เขามาบอกแม่ว่าแม่เลขแม่ออกแล้วลาวว่าสั้น
ค่ะ
แต่แม่ก็ไม่ได้เคยซื้อลาวหรอกแต่เลขของแม่ถ้าเกงออกมันจะออกลาวตลอดไหมคุณแดง
ใส่ลาวก่อนนะแม่เดี๋ยวใกล้วันหวยออกจะโทรใหม่ เนาะ
ค่ะคุณแดงอันค่อยโทรมานะคุณแดงนะแต่ถ้าท่านขึ้นให้แล้วจะเป็นอย่างนั้นจริงๆคุณแดง
ค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ก็ไปมองรัฐบาลด้วยเนาะ
เลขของแม่มันเป็นเลขรัฐบาล แต่ว่ามันตรงเลขของแม่นะพอมันนั่นแล้วมันจะออกลาวด้วยนะนะคุณแดง
อืมอ๋อจะออกลาวก่อน
ทุกเที่ยวเลยค่ะ ทุกเที่ยวเลยแต่แม่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะออกหรือไม่ออกหรอกคุณแดงแต่ของที่แม่ซื้อมันได้ทุกงวด ที่แม่ซื้อนั่นแหละแต่คนอื่นจะซื้อนี่แม่ก็ไม่กล้าบอกแล้วเนาะคุณแดงนะว่าไหม
อืม ใช่ใช่
แต่เออของแม่มันทุกงวดแม่ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงคือแม่ไม่โกหกนะคุณแดงมันเรื่องจริงค่ะ
ค่ะ
ได้ทุกงวดเลยจริงๆล่างบนล่างบนได้ทุกงวดเลย
แต่ แต่ให้เจ๊แดงเรามันออกเนาะมันเป็นเพราะอะไร
เอาคุณแดงจะเป็นอย่างนี้ไหมด้วยเทวดาเนี่ยถ้าโมคนไหนไม่มีบุญไม่มีวาสนานี่ถึงบอกก็ไม่ได้นะคุณแดง
ใช่ ใช่ ใช่พระท่านก็ว่าอยู่อาจารย์ที่วัดว่า ดวงคนมันฉุดกันเมื่อพันคนหมื่นคนเนี่ยดวงคนไม่มี
ค่ะ
มันก็ดึงกันลงไปฉุดกันลงไป
ทีนี้ถ้าถ้าถ้าท่านให้เราอย่างนี้เราไปบอกคนอื่นเราก็พลอยไม่ได้เหมือนกันนะคุณแดง
ใช่
มันจะเป็นอย่างนั้นนะแม่สังเกตดูได้ที่แม่ไม่บอกเลขเดี๋ยวนี้ก็เพราะอย่างนี้แหละคุณแดงแต่พอแม่มาซื้อเองเนี่ยได้ตลอดแม่ก็งงเหมือนกันนะ
อืม
คือเอ่อท่านบอกว่าท่านจะเลี้ยงแม่ใช่ไหมไม่ให้ลำบาก
ค่ะ ใช่ อืม
แต่พอตอนนั้นแม่บอกแม่บอกทุกช่องไปเนาะคุณแดงนะก็ไม่ค่อยออกอะนะคุณแดง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอไม่มาซื้อเองตลอดเข้าตลอดเลยนี่เนี่ยคุณแดงมันจะเป็นที่บุญวาสนาเรายังไม่ถึงกันหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้เนาะคุณแดงแล้วว่าไหม
ใช่ เขาให้แม่เขาให้แม่คนเดียว
เออ เอออาจจะเป็นอย่างนั้น
เขาไม่ให้คนอื่นค่ะ
ขนาดพี่น้องโทรมานะให้เป็นตัวเขายังไม่เอาเลยนะคุณแดง
อืม
ขนาดพ่ออยู่ที่บ้านเนี่ยให้แกไม่ซื้อตัวแกก็ยังไม่เอานะคุณแดงจะไปซื้อตัวอื่นถ้าเอายังไงนะ
อืม
แกก็ถามแม่ทุกงวดเนี่ยนะ
ค่ะ
ว่าซื้อตัวไหนก็จะซื้อตามแกก็ไม่ถูกอ่ะคุณแดง
อืม
แม่ก็ไม่รู้จะว่ายังไง แต่แม่น่ะมันวิ่งไม่ใช่ตัวเดียวมันมีสี่ตัวแม่หมุนหน้าหมุนหลังมันเลยได้ไม่ใช่ว่าให้ตัวให้ตัวเดียวถูก
ตัวไหนนะแม่ ตัว ตัวไหนนะแม่
ค่ะ
ตัวไหนนะ
วันนี้นะคะคุณแดงไอ้มันมีศูนย์มีเก้ามีสองมีเจ็ดใช่ไหมแม่
มี
ค่ะมันมาตัวเดิมแต่ไม่ชอบศูนย์เก้าวันนี้ศูนย์เก้า
มีศูนย์ มีเก้า
อาจ
มี
จะจะคือท่านให้เนี่ย
มีสอง
ท่านขึ้นให้อย่างนี้นะคุณแดง
มีสองมีเจ็ดใช่ไหมแม่
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้ท่านขึ้นให้อย่างนี้นะคุณแดง
ค่ะ
ท่านขึ้นให้อย่างนี้ขึ้นให้สามเจ็ด
ขึ้นให้สามเจ็ด
สามเจ็ดแล้วก็ห้าหนึ่งทีนี้บวกกันแล้วมันเป็นเจ็ดศูนย์งวดนี้นะคุณแดง
สาม เจ็ด ห้าหนึ่ง
วันนี้มันเป็นเจ็ดศูนย์ทีนี้ถ้าเจ็ดศูนย์แล้วเนี่ยเลขของแม่มันเศษสองก็เลยมาใส่เจ็ดศูนย์สองเก้ามาได้อย่างนั้นเลยคุณแดง
เป็นเจ็ดศูนย์ อืม เจ็ด
ทีนี้งวดที่แล้วท่านให้อย่างนี้ท่านให้สองเจ็ดเจ็ดแม่ก็บอกทุกคนมาดูเลยสองเจ็ดเจ็ดท่านให้เนาะคุณแดงนะ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้สองเจ็ดเจ็ดนั้นมันเป็นเก้าเจ็ดใช่ไหมล่ะคุณแดง
ค่ะ
มันเป็นเก้าเจ็ดทีนี้เลขแม่เศษสองงวดที่แล้วแม่เลยเอาเจ็ดสองเก้านี่เลยเรื่องมันนะคุณแดง
อืม
ค่ะทีนี้งวดนี้ท่านให้มา สามเจ็ดแล้วก็ห้าหนึ่งแม่มาบวกใส่กันมาเป็นศูนย์เจ็ดแล้วนะคุณแดง
อืมศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดแล้วงวดนี้เลขแม่นั้นมันเศษสองแม่ก็เลยเอาอันเก้าศูนย์
อืม
เก้าศูนย์สองเจ็ดมาใส่ไหมคุณแดง
อืมเก้า
แต่งวดที่แล้วที่เขาโทรมาแม่บอกหลักร้อยเป็นคือหกนะหลักร้อยคือหกนะจะเอาอะไรใส่ก็ได้เป็นหกแต่ตัวเองไม่ซื้อนะคุณแดงเอาเจ็ดสองเก้า
อืม อืม
เออไม่ซื้อเจ็ดสองเก้านะคุณแดงซื้อเจ็ดสองเก้าเยอะเลย ทีนี้แต่บอกคนอื่นไปคือไม่แม่ไม่บวกกันเนี่ยคือเลขบวกของแม่มันจะได้หกใช่ไหมเลขลบลงมามันจะได้สองใช่ไหมคุณแดง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้วันนี้นึงนี้บวกกันลงมาหลักร้อยคือสี่นะคุณแดงถ้ามันเป็นทุกเที่ยวนะ
อืมค่ะ
หลักร้อยนี่คือสี่มาเลยวันนี้นะ
หลักร้อยเดี๋ยวแม่
เพราะ หาหลักร้อยคือสี่ฮะ แต่มันจะเข้าแทบทุกงวดนะถ้าไม่บอกบวกบวกมาแล้วมันมันโดยมากมันจะไม่ค่อยไอ้เข้าเลขสิบเลขหน่วยนะคุณแดงมันจะมาหลักร้อยตลอดเลย
อืมค่ะ
เออไม่งั้นไม่ได้เงินเยอะเลยว่าที่แล้วไม่ซื้อเจ็ดสองเก้าไหม
สองเก้างวดนี้สี่ตัวนี้ก็ใส่กันได้เลยแม่แม่
ใส่ห้าใส่ คือหลักร้อยนะค่ะคุณแดง
ก็เป็นสี่ศูนย์เก้าก็ได้เนาะ
สี่ศูนย์เก้าหรือสี่ศูนย์เจ็ด
อืม
อย่างนี้ค่ะคุณแดง
สี
สี่ศูน่ย์เจ็ดเอาเลขนี่ไว้หลักร้อยเลยนะคะคุณแดง
สี่ศูนย์เจ็ดค่ะ
ค่ะ ดีใจนะที่คุณแดงโทรมาเนี่ยแม่ก็เป็นห่วงเป็นห่วง
นึกว่าเบอร์ใครแม่
แม่ฟังคุณแดงอยู่ตลอดนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยอยากได้เลขตรงเพ่งๆอยากให้คุณแดงได้นะแม่คุณแดง
อืม
แม่ก็คิดถึงคุณแดงตลอดเลยค่ะ
ได้ ขอบคุณค่ะแม่
ค่ะ
นึกว่าเบอร์ใครลองโทรกลับก่อนนะว่างๆวันนี้
จำเบอร์แม่ไม่ได้ใช่ไหมเนาะ
ใช่
ไม่ไม่ใช่หรอกคุณแดงโทรศัพท์แม่เสียนะ
เปลี่ยนเบอร์ใหม่มั้งเปลี่ยนเบอร์ใหม่
โทรศัพท์แม่เสียแม่ก็เลยเอาเบอร์นี้โทรของตาเขาเนี่ย
อืม ใช่ไหมเอาแม่เบอร์ไหนล่ะ
ค่ะ
ของแม่เบอร์ไหนล่ะ
ไอ ไออย่าโทรมาเบอร์แม่เลยแม่จะไปซื้อพรุ่งนี้ละแม่จะ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวแม่ค่อยโทรมาเนาะ
จะไปซื้อโทรศัพท์
เดี๋ยวแม่ค่อยโทรมา
ค่ะก็ค่อยค่อยเธอมาเบอร์เก่าเนี่ยแม่อาจจะแม่ก็เอาซิมเก่านี่แหละคุณแดงแม่จะไปซื้อพรุ่งนี้เพราะลูกเขาไม่มีเวลาพาไป
ค่ะค่ะเดี๋ยวแม่ค่อยโทรมานะ
ค่ะ
เบอร์ เจ๊แดง
ขอให้ได้นะคุณแดงนะภาวนาให้ได้นะลูกนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีนะคะ
ไปลาวไปก่อนค่ะขอบขอบคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะแม่ชีวันเพิ่นก็โทรมาหลายมื้อแล้วเนาะสั่งยาสายตานำแม่แดง ทีนี้เพิ่นก็โทรมาอีก เห็นสายบ่ได้รับ ก็เลยโทรกลับเป็นเบอร์ของเพิ่นเนาะ ค่ะท่านผู้ชม ก็ เอาไปเป็นอันก้อนก็ได้ เอาไปที่ ลาวพัฒนาก่อนแรง แล้วก็ตามด้วยไทยรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย เพื่อนแม่ชีวัน เพื่อน เพื่อนแม่ชีวัน จดไว้ก่อน เดี๋ยวมันไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เอ้าขึ้นหน้าแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะคะที่กิ่งเพิ่นเช่าบวชแล้ว ได้เขียนแล้วกันได้เขียนเลย แม่วันเนาะ มันก็ถือศีลอยู่บ้านค่ะ แต่ก่อนนั่นนะ เก้าศูนย์นะคะตัวเด่นเก้าศูนย์ แล้วก็สี่ตัวศูนย์เก้าสองเจ็ดมันจับคู่ให้สามเก้าศูนย์ สามเจ็ด ห้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เก้านะคะหลักร้อยสี่นะคะ หวังว่าคงสิถูกหวย อยากให้ถูกเนาะ ตามที่เพิ่นเว้านั่นล่ะเพิ่นซื้อคนเดียวถูกทุกงวด ถ้าบอกคนอื่นบ่ถูกบอกหลายๆช่องก็บ่ถูก ดวงมันฉุดกันลงยังไงไม่รู้อ่ะขอให้มีดวงร่วมกันกันแล้วกันค่ะท่านผู้ชมขอมาโผดผายท่านผู้ชมเนาะ โผดผายให้ถูกต่อยเล่าไปมื้อแรงนี่ละเก้าศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามมันออกไปแล้ว อ่ะ รวยๆเฮงๆไปนำกันค่ะเจ๊แดงเอามาฝากมาตอนเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณแม่วันนะคะที่ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเลขแล้ว เล่าเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ถูกทุกงวด มีอยากมีกินมีใส่ก็เพราะบารมีมีผู้อุปถัมภ์เพิ่น อย่างลับๆคือสาย นั่นแหละเทวดาอารักษ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางที่อุปถัมภ์เพิ่นอยู่เนาะ เฮาก็สู้ดิ้นรนต่อไปเป็น นะเป็นเป็นไปตามอะไรตามกรรมเนาะ มีน้อยกินน้อยมีหลายกินหลายมีโลภ มีแต่ความอยากนะคะ เรา ผู้เพิ่นบ่อยากเพิ่นก็มีกินเท่าใดก็กินเท่านั้นนะพอบ่อดบ่อยากก็ได้อย่าคิดไปฝันกิจการงานใหญ่โต มีรถหรูมีรถโก้เสียเท่าใดก็บ่พอมีแต่เมืองพ้นเมืองพอบ่มีเนาะค่ะเนาะ อันหนึ่งว่าให้พออยู่พอกินร่างกายสุขสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วยก็พอแล้วในชีวิตนี้ไม่เป็นหนี้ใครดีที่สุดค่ะ นะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ